สภาพของรถบัสโดยสารสายอุดรธานีกรุงเทพมหานครที่ถูกไฟไหม้ทั้งคัน หลังจากเกิดอุบัติเหตุยางแตก และก๊าซ เอ็น จี วี ระเบิดบริเวณถนนมิตรภาพ ช่วงตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้า คนบาดเจ็บ สิบสอง คน โดยรถคันนี้มีผู้โดยสารและพนักงานขับรถรวมทั้งหมด สามสิบสาม คนค่ะ ตำรวจฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกเจ้าหน้าที่ปภและนักวิชาการด้านอุบัติเหตุ ร่วมกันตรวจสอบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้และการระเบิดของเชื้อเพลิงรถยนต์ เบื้องต้นให้น้ำหนักประเด็นการตรวจสอบไปเรื่องการติดตั้งระบบเชื้อเพลิงก๊าซ เอ็น จี วี ว่ามีปัญหาหรือไม่ หลังจากไปพบรอยฉีกขาดของตัวถังก๊าซนะคะ ที่คาดว่ามีการระเบิด ซึ่งกรมการขนส่งทางบกได้ส่งวิศวกรผู้เชี่ยวชาญส่วนกลางมาร่วมตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ สำหรับรถบัสคันนี้เพิ่งจะผ่านการตรวจสอบสภาพรถมาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง อายุตัวถังก๊าซ เอ็น จี วี ยังไม่ครบกำหนดเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ ส่วนสาเหตุอื่นๆของเพลิงไหม้นั้นคนขับระบุว่าเกิดยางรถระเบิดก่อน จากนั้นก็เกิดเพลิงไหม้แล้วก็ก๊าซระเบิดตามมาค่ะ